ฮะ
เดี๋ยวดูหมอนหมอนกินนะ
ครับ
กินเลย
ชัวกินเนี่ยบ่รู้
อืม
พอ ไปก่อน ไปบ้านหัวเสียกันนู้น ไปบ้านสามผา เป็นละอ่อน นมเส้นบีบๆเขาเรียกนะ เส้นหลวง อย่างเงี้ย มันจี้หูอัน จี้หูผากระป๋องเป็นแผ่นเนี่ย แล้วก็เป็นยิบติดผ้าขาวเนี่ย
อืม
แล้วก็ที่นี่ตักอ้วน ตักเอาขนมเส้นใส่ในผ้าขาวเนี่ยกับ บีบใส่น้ำร้อนที่ เส้นหลวงเนอะ
อืม
ก็เป็นตัก
ยังลอดช่องเลยกะเออ
เออ ตักมาใส่น้ำเย็นกัน
อร่อยไหมอ่ะ
เปิดอัน
อร่อยไหมคะ
เอาใส่น้ำเคี่ยวน้ำห้าใส่เฮียน่ะ แล้วพริกป่นเขาใส่เฮีย
เอา
เจียวหอมเลยเฮียกินให้เปิดล้ำขึ้นเด้อเปิดจะนี่ยังนักนะ จีมีน้ำนะ น้ำห้าเนาะเอาใส่อ่ะ